หลับกันมัน
ลาบไป
สวัสดีครับตอนเที่ยงกินข้าวครับ
ไปโรยข้าวคั่วอะไรไปพกปาก
ก็จะไปปั่นก็เลยมัน ใส่เครื่องโม่ไม่แน่นเลยมันรุด มีการหวงผักเอาผักไหมล่ะ ลุง
เออ
มะเขือในตู้ก็มี
เดี๋ยวนี่โอ้เอายิงก็เร็ว
อัน
จำเอาดูนี่
เกี่ยวจะลบไปจะลบมาเลย
อืม
คือไม่ไข่เจียว
จับกำลังจะกิน กินแต่ปลากระป๋อง
ไข่เจียวไม่ไหม้นะ
แม่นี่ก็มัน
มาเด้อมาเด้อมากินข้าว
เอากินดิ
กินไปเถอะ คนไม่ทำงานจะกินไหนของพัก
เอา ใส่เลย
กินอะไรนี่มันไม่ค่อยต้อยเนาะกินป่าเนาะ
แล้วกินเสร็จขึ้นไปตีไม้ต่อเด้อ
เดี๋ยวจนตีไว้ไหล ไหลชุดเลย
โคราชบ้านเองก็มีอย่างเงี้ยเนาะกับเพราเนาะตาเนาะ
พักเสียน
เนี่ยอะไรผักเสียนเนาะ
ยัง
เสียนดอง
ยัง ดูแล้ว
อ๋อก็อิ่มเนี่ย
มันยังเคียงอยู่
เอาอย่างไรหน่อย
ให้กินน้ำมาอิ่ม
หมูมันตักเอาสักที ไม่หมูล้างมือสูบยาว
กับเอาหมูที่เนาะ
เหมือนคนตื่นวันอะไรพอเท่าก็ลูกเคยเนี่ย กินเขาด้วยกันเนี่ย
เอาจริงๆเนาะออเดอร์นี่
แต่กูเสียทีใหญ่ไงคนเหลือไผ่กัน
อันนี้
กินข้าวเที่ยงครับ มาทำคอกควายวันนี้ เจ้าของ
ครับ
ของคอกควาย
โอ้ยวิ่งช้างหน้าบ้านกี้ไม่เห็นไอ้ตังบอกนี่
นี่ช่าง
วิ่งช้างหน้าบ้านเมื่อกี้นี่แล้วมา ช่วยจะเอ็ดเขาทำกบกล้วย มันโคกนี่ มากินข้าวไหมล่ะยังกินข้าวเที่ยง บ้านแต่เอ็ดยังวะ
มาเด้อ
เอองานมากินแล้วโทก็ได้เนี่ยมันต้องทำงานมานั่งกินแล้วโท หายก็นี่
เขายังไม่แล้วมายังทันเขาจะทำน่ะ
เนี่ย มาตัวงันเด้อเนี่ยก็ตามน้องยาวตามไปลินไผ่เนี่ยไปทั่ว ทีหลังละชวนที่เด้อเหมียวเด้อ
มาครับ
เอากำลังกิน
กินข้าวเที่ยงกัน
กินข้าวเที่ยงเอาโอเค
กินอะไรป๋า จะมีแรงไปเอาเนี่ยกระติกอีก เออ รถไถมันยุดพักเที่ยงไงเนาะ
ว่ามันจะเรียกมันกินเขาเบื่อเบื่อ
ว่า
เนี่ย
ได้กินเขายัง
เอาดิ
คุยได้กินได้ละพี่น้องวันนี้ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เอาเราไปให้ใครบ่ตัวนั้น
เจ้านายว่ะ
บ่
มาทำงานอะไรกินเหล่าลาเลยนี่
จังหวะอยู่ในทุกเลยป่ะ
หนาวแล้ววันนี้เนาะ
อยู่ไปที่ว่า
อยู่บ้านนี่ นี่คือไหน
ตอนดินก็บ่อนะ
อ๋อมันท่ง
ทางหน้า
ไม่ใช่ยำไหนไม่ใช่ไอ้หลวง
ไอ้เจ้าเว้ย ไอ้ยังนี่ต้องพร้อมกินนั่น นี่ไม่ไปเวลาคิดเลย เดินฉากหน้าบ้านนี่หันหน้าบึ้ดนี่
เนี่ย
อารมณ์เป็นไง
ผัวชวนผัวกินเหล้าดิ
นั่นเลย
นี่
โอ้โหไม่อยากไป
ขายดีมั้ยไข่เจียวหัวดอน
บอกแล้ว เอาสักสองเมนูไว้ขัวไข่ได้กะเพราไข่
ไม่มีไก่หรอก แต่ตอนไม่รู้ ยำปลาป๋องด้วยเนี่ย
ถ้ามีไก่จับมาให้ไก่ไก่ยอดไม่มีเลยเว้ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันเด้อ
หากินไก่ยากอย่าทน
นี่แหละแต่เขาอยู่กล้วยเดี๋ยวจะทำฟาร์มไก่ด้วย เออ เป็ดดามาลงสระกับกล้วยนี่
อืม ลุก
ที่นี่ก็จนสองอย่างสามอย่างเลยที่นี่
ไปหาแนวไว้เด้อ
เป็ดก็อ้วนเตือกมาแม่นึงก็ เหลือเฟือแล้ว
นี่เป็นหาขอเขาได้ก็จะยกเคยสั่งไว้แล้ว เป็ดเทศน่ะ
ปีนี้เลยกบไม่ได้ผลเลยปีนี้ไม่ได้ทำอะไรอย่าง ปล่อยแช่ไว้ด้วยกันเลยมันไข่ทิ้งมัด
ทิ้งมดไว้มึงทางหนูทางหลายมดแนวกินเลย
เซ็งเนาะ
ไก่มดยัง
มีอยู่สองตัวสามตัวเลย มันลงเหลือตายตอนนี้พ่อใหญ่อ้อยบอกว่ามีอยู่สองตัวกำลังขึ้นหนุ่ม แต่ฉันยังไม่รู้ว่าไก่ฉันตัวไหน
เอาเขานะ
พอ
กินมากๆเบิ่งยังที่นี่ทรงน้ำตรงนาขึ้นนี่
มีแต่ไม่เบา
เบาเลยให้เบาเถอะ
นี่หลายอะไรเนาะ
มันได้ 60% แหละตอนนี้ 50มั้ย50เนาะ
โอ้ 50ยัง
ไหนหาคลิปเร็ว
แถวบ้านนี่ก็ลม ผัดตกแตกหมด
อืม
ยักไม่ไก่เหลือ อยู่ไกลหลาย
เอาไหมจักอยู่ไหม
อืม
มันก็กินไม่ขึ้น
โอ้ดีนี่หึงเขาเขียน
แม่นมันเดี๋ยวฟันนี่ดี
เริ่มดีที่หายแล้ว
เกี่ยวเหล็กไหม ฮะมึงเกี่ยวเหล็กไหม
ดองเอง
มีเล็กเดี๋ยวก็เตะแม่มเขากูเลยดิ ยำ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  คนชอบเนาะ
ถ้าเป็นอย่างไรฟันเริ่มปวดฟันเลยชิ้นแล้วนี่ก็เจ็บ
บอกกันไหม ลามนี่ขึ้นมา
โดนเม็ดพริกเม็ดนึงก็เป็นเรื่องอะ จะไม่เป็นไวไวมา กินข้าวหลายคนอร่อยดีเนาะ
หลายคนเลยนี่ คนละบักคนละเบ็ด
จับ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 เนาะ
แต่กินคนเดียวมันเงี้ยมันเงี้ยแต่กินเยอะไปนี่
พัดเนื้อ เนื้อจะฟันมันดีกับเตะเข้าโคกันถือว่าเนี่ย
อ๋อเจ๊เขาโว้ย
แต่ก่อนว่าแต่ครับถึงตัวเจ้าของแล้วโว้ควักคันเด้อ
โอ้จริงๆเดี๋ยวตา
เอาไหม
ถ้าเอ็งเกี่ยวพังเกี่ยวหวายได้มันก็ดูมีรสชาติถ้าเอ็งเกี่ยวไม่ได้นี่มันมีรสชาติเลย
เอาเลยนะ
แต่จะสวดจะน้ำอย่างเดียวเกี่ยวพักเกี่ยวไม่ได้เลย
โอ้ยนี่ก็เชียวไปงานเด็กพัก
มันยังไม่เคยหักดอกก็ถอนทิ้งแค่สองสี่ตัวแม่เวลามันหลอกหอมขึ้นมาเดิมแม่
เนี่ย มันหยัดเนาะ
มันหอมมันแล้วมัน
เกี่ยวไหวไม่ได้เลยเดี๋ยวจังแม่งโอ้
ไม่อยากอะไรสักอย่างมันเหรอ เคยเลยเหรอ
มันโยกนะ มันโยกด้วยโยกแล้วก็ปวดขึ้น
แต่ก่อนกินน้ำเย็นมาปวดที่ตรงเวลาฟัน
มันเสียวเสียวลงฟันเนาะ
หายดีเลย เฮ้ยหายหมดเลย
เฮ้
เห็นถอนจริงมันนะถอนก็มือจริง
ถอนทิ้งมัดแล้ว โอ้เอ้ยถอนแล้วนะ
บิดเลย
นี่เป็นแนวน้ำเย็นที่เบิ่งมา
ยำปลาป๋อง
ที่เมานี่แม่
เอาไปตี เดียว
ว้านี่ก็ลำเองเลยดิ
จับบิดเลยดิ
นี่ก็ลำเองเลยเดี๋ยว
อยู่ไปอยู่มาบิดเลยหมูแบบนี้
เนี่ย อันนี้ เอานี่เป็นไงล่ะวะตรวจ
โมโหน่ะ
เพราะว่านั่นแม่ตะดอนมา เห็นว่าแกเหม็นมะขามเนี่ยเหม็นมะขามโอ้แกพบไหวนี่ไปได้ไหวว่ะว้าวว่ะ
คิดไว้ตอนคิดว่าเห็นนุ่มๆเนาะเป็นมะขามนี่แม่เคี่ยว
เออ
เคี่ยวแม่นึกถึงตอนนั้นว่าแม่นี่ที่ได้ฟันว่ะ
โอ้ย ไม่เยอะเนาะ พวกด้วยเดี๋ยว
มันด้วยได้เคี่ยวมะขามมันเนาะ
โอ้ยหนู ลำกัญชาไปสองหมากโอเคเอ้ยสวนนั่นแม่ ก็มวย ลาไปเลื่อนนั่นแล้วก็ครัวเม็ดมะขามบอกว่าเสียงน่ะนัวเท่าขึ้นมาโอ้โหขามกูเป็นไรเหรอเว้ย เมากัญชาแล้วคบกัน มากบกบ
แล้วนี่จ้างก็เอาไม่ได้เนาะ
ว้าว
โอ้
โอ้ย
ยับไม่ได้เลย
แต่สูงเท่าไหร่วะ
เขตปากมึงก็ไม่
อ้าวเครื่องคือแกน้อง
เอาซื้อเดี๋ยว
อ๋อคือไปเรื่อยไปเรื่อย
เถอะ
เอาไปเรื่อยๆ
นี่แหละมันดีกว่ากินเหล้า
เนี่ยจะอ้วนตะปุกไอ้เนาะนี่
ว่าพูดเขาทางตอนเย็นก็กินแต่เขาเด้อ
ก็เดี๋ยวจะกลับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวได้เวลาเดี๋ยวเขาจะเยี่ยมเราเยี่ยมหลานเนี่ย
เนาะ
ถ้าอะไรกลับสองคนก็ไม่เปลืองนะนี่นะถ้าอยู่ถึงค่ำก็จะเปลืองอีกแก
บ่ดีอย่างเนาะ
โอ้สองแรงนี่ไม่ธรรมดานะเนาะ
นั่นดิ มันยาก
อืม ต้องอ่านเยอะ
เมื่อคืน ขอเมียจักป๋องแล้วไม่ยอมหายนะถูกหวย50 บาท
อืม
พอเท่าถูกร้อยนึง
เออไปของเขาเลย
เนี่ย
ไว้ฉันไม่เคยขอของใครกินง่ายเดี๋ยว
อืม
<laughs> ไม่ใหญ่แอด
อืม
เขาถูกหลายอยู่ศูนย์เก้า
009
นี่บาทเราศูนย์เก้าที่02กับ09ไอ้ที่สอง
พอเอาเบียร์มาแล้ว ของพี่ผม
ล็อกนี่จะซื้อให้ปะเท้ามันเนาะ
ถูกเบิดเดินยกนาขึ้นเดี๋ยวซื้อ
เขายังทำคืน
เดี๋ยวให้ลูกเขยจะกับผมจะกลายกับเราเนอะ
มือ
ตามแล้วอย่างไรก็
ผมช่วยซื้อลูกเขยซื้อจะไปให้
ไปเหลือแล้วมันทุกข์อ่ะ
เรียบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
คือหายเลยดิ
มันได้กินข้าวเที่ยงกันโอ้อร่อยเถอะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ
ใครถูกเบอร์